สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ ดูบรรยากาศยามเช้าๆค่ะ ตอนนี้ก็3 โมงเช้าแล้วค่ะ นี่ บรรยากาศ ก็ ครึ้มอยู่ตั้งหลายวันค่ะ ครึ้มฝนไม่ตกเนาะวันนี้แดดแจ่มอากาศก็เริ่มเย็นๆแล้วค่ะ มาดู บรรยากาศสวนครัวป้าบัวเนาะสวนครัวเล็กๆค่ะ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงวิถี ใช้ชีวิตแบบวิถี พอเพียง เนี่ยค่ะ ต้นรวยทรัพย์ ของป้าบัว นี่ ป้าบัวไป อำเภอนครไทยไปดูแลแม่อยู่ 13 วันกลับมาเหี่ยว เหี่ยวค่ะ เขาขาดน้ำเนาะฝนก็หยุดพอดี มาดูด้านนี้ เศรษฐีเรือนทอง เศรษฐีเรือนทองป้าบัวยกมาจากหน้าบ้านก็เอาออกจากกระถาง แล้วก็เอาใส่ในวงล้อค่ะ ใส่ในวงล้อ อันนี้ กวกจักรพรรดิเนาะนี่ มาเหี่ยวแบบขาดน้ำขาดน้ำมากๆ ก็ตัดใบเหี่ยวออกค่ะ แล้วก็รดน้ำ ด้านนู้นก็คือ พุทธเจ้าหลวง อันนี้นาง เลวนางเลวนางลาว ค่ะ เนี่ยค่ะ ชมบรรยากาศด้านนี้ อันนี้เป็นวงล้อเมื่อก่อนป้าบัวปลูกมะเขือถอนออกแล้วเนาะ ถอนออกแล้ว ก็ต้องหาขุดดินมาใส่ หาดินมาใส่ ต้นหอเงินหอทองสูงท่วมกำแพงละ ใบใหญ่ใบสวยมากๆค่ะ เขาชอบดินแน่นเนาะดินแน่นดู รากของเขาก็นี่ลงไปแบบแน่นๆ ดู สวยงามมากๆค่ะ สวยงาม ป้าบัวชอบใบของเขา นี่ ลักษณะใบของเขานี่ สวยสวยมากๆ ก้านยาว สวยงาม มาดูด้านนี้ค่ะ มาดูที่ คะน้า อันนี้เป็นคะน้าเห็ดหอม คะน้าเห็ดหอมอยู่ฝั่งนี้นี่ อันนี้เป็นคะน้าฮ่องกง ขึ้นดีมากๆ นี่ พี่ศรีบานบอกว่าคะน้าฮ่องกงหรือคะน้าเห็ดหอมเนี่ย หวานไม่ค่อยขึ้น คือก็ แนะนำพี่ศรีบานไปบอกว่า ดินต้อง มีสารอาหารดีเนาะปรุงดินให้ดีแล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม เพราะว่าคะน้าเนี่ย สารอาหารไม่พอต้นจะเล็กแคะแกนโตช้าเป็นผักที่โตช้านะคะ นี่ คะน้าเห็ดหอม ต้นเขาจะใหญ่อวบค่ะอวบใหญ่ใบใหญ่นี่ใบเขาจะเป็นแบบนี้ คะน้าเห็ดหอมนี่ ขึ้นอันนี้หวาน ก็จุกอยู่ตรงนี้ตรงไหนทีๆเราก็จะถอนไปปลูกที่อื่น นี่ ป้าบัวสั่งให้ลูกสั่งตะกร้ามาให้แล้วป้าบัวจะถอนไปปลูกที่ตะกร้าปลูกบำรุงดีๆให้ต้นใหญ่ๆ เอาไว้ลวกกินผัดกินอันนี้เป็นคะน้าฮ่องกงค่ะนี่คะน้าฮ่องกง คะน้าฮ่องกงก็ขึ้นดีเหลืองเชียวนี่ เหลืองเลยนี่ขึ้นดี คือ ดินมันมีสารอาหารเนาะดินมีสารอาหารนี่เขาก็จะงาม แล้วก็โตเร็วโตดีค่ะ ให้เขาโตสักหน่อยให้ได้สักนี่ค่ะประมาณสักคืบนึงก็จะถอนไปปลูกในตะกร้า ให้ลูกสั่งตะกร้ามาให้ละ ปลูกในตะกร้า ลูกก็บอกว่าแม่จะเอาดินที่ไหนใส่ <laughs> ก็หาเอาแถวนี้แหละอันนี้มะละกอแขกดำ แขกดำ นี่อันนี้เป็นยางอะไรของเขาก็ไม่รู้ นี่ คล่อง ไปค่ะ เดินดูเดินชม ยามเช้าเช้า อันนี้เป็นผักกาดเขียวน้อย ผักกาดเขียวน้อยเอาไว้คั่วใส่เนื้อ แกงใส่ไก่ก็จะอร่อยมากๆนี่ขึ้นดีค่ะ ขึ้นดี นี่ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็คือผักใบเนี่ยแหละค่ะมันจะงามจะโตเร็วเพราะเขาชอบอากาศเย็นเนาะอากาศเย็นแดด ก็แรง อยู่แต่ว่ามันเย็นตอนกลางคืน นี่ เนี่ยค่ะ มาด้านนี้เป็นกวางตุ้ง กวางตุ้งที่ป้าบัวหวานเพิ่มจาก2แปลงโน้นอันนี้นี่ อันนี้1ซองนะคะ ขึ้นดีมากๆรดน้ำเช้าเย็นค่ะ รดน้ำเช้าเย็น อันนี้เป็นอะไรที่ขึ้นมาก็ไม่เอาก็ถอนออก นี่ค่ะ ถอนออก วิถีชีวิต แบบบ้านๆเนี่ยค่ะ ขึ้นดีดี ขึ้นดีขึ้นงาม อันนั้นกระถางป้าบัวเอามาตั้งทำไมใช่ไหมคะก็คือว่า <laughs> กันดินเวลาป้าบัวกลัวว่าฝนมันจะตก หลอนนะคะก็กลัวไอ้ดินมันจะ สะล้างไหลไปก็เลยเอากระถางมาตั้งแล้วก็เอาดินใส่ กันไว้กันดิน อันนี้เป็นดินหมักนะคะแล้วก็ดินเก่าผสมกัน ก็จะดีแบบนี้ เนี่ยค่ะ ทำให้ต้นกล้าของเรา โตเร็วต้นยาว เนี่ยค่ะ ถอนหญ้า เนี่ยค่ะ เนี่ยขึ้นประมาณเนี้ยกำลังดีเลย ถ้าทีๆหน่อยก็ถอนออกไปปลูก ขึ้นดีมากๆ นี่แหละ สวนครัวน้อยๆของป้าบัว มีที่ว่างตรงไหนก็ปลูกค่ะ ที่ว่างตรงไหนก็ปลูกไป สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือดินนี่แหละ จะดินไหนมาปลูก ซื้อมาเท่าไหร่ก็ไม่พอ อันนี้เป็นมะกรูดไม่ได้เอาปุ๋ยเอาอะไรมาบำรุง นี่ เสริมดินให้แล้วค่ะ เสริมดินลงไปละ ต้นอะไรเนี่ย ต้นดอกแค เป็นเพี้ยนี่ มันสูงนะป้าบัวก็ตัดออกนี่ คุมไว้แถวนี้ นี่จะให้ดูเพี้ย ป้าบัวมันจะลามใส่ผักนี่ เพี้ยนะคะนี่เพี้ยตัวนี้จะอันตรายมากดูนี่ นี่ เขาจะโตวันโตคืน ขยายพันธุ์เร็วมากค่ะ เพี้ย นี่ กินดอกแคนี่กินไม่ได้มันจะเหม็น เหม็นขิว เพี้ย จะเอาน้ำรดน้ำสาดน้ำก็ไม่แรงน้ำไม่แรง เขย่า เขย่ามันก็ร่วง อุ้ยเขย่าก็ลง เดี๋ยวเขย่าเขย่า เขย่าก็ลงค่ะนี่เขย่ามันลง มันไม่มีต้นไม้จับมันก็คงจะตายเนาะ เขย่าเขย่านี่ เขย่า <laughs> เขย่าเพี้ย อุ้ยลงจริงๆด้วย นี่ ถ้ามีเพี้ยนี่มันกินไม่ได้เลยค่ะเหม็น เหม็นแล้วเขาก็จะดูดน้ำเลี้ยง ไอ้ ผักเราก็ไม่เป็นตะกินละทีเนี้ย แล้วก็ไม่เจริญเติบโต นะคะ เขย่าเดี๋ยวป้าบัวจะมาเขย่าต้นนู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 ้นเต็มเลยเหม็น เหม็นขิว ค่ะป้าบัวก็พาชม ผักเนาะที่หว่านไว้ขึ้นดีขึ้นงามค่ะโตเร็วค่ะ ขอบคุณทุกไลค์นะคะขอบคุณทุกแชร์ทุกการติดตามค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะคลิปนี้ป้าบัวขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ